สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายดาวคือเก่านะจ๊ะเนาะสวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ยายดาวสิพามาเฮ็ดหมกปลาซิวพี่น้องหมกแบบบ้านๆนะจ๊ะ นี่ปลาซิวเนาะ ยายดาวตัดหัวแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผักจ้า มีผักอีตูหรือว่าแมงลักเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้นหอมจ้ะ นี่อันนี้สิเป็นพริกที่ยายดาวสิตำแล้วไปคลุกเข้ากับโตปลาเนาะจ้ะเนาะแต่ยายดาวสิปั่นเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเลิกงานทำก็เลิกเนาะมันชีวิต ฟ้าวๆพี่น้องเฮ็ดแบบฟ้าวๆ ก็สิไปตั้งเดี๋ยวเราสิไปปั่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เสียงดังนิดนึงเด้อจ้ะเขาเจ้าเฮ็ดงานพี่น้องหมู่บ้านยายดาวมันรีดไม้อะจ้ะ นี่ค่ะผงชูรสกับเกลือเนาะ ส่วนผสมมันก็สิมีซ้ำนี่เดี๋ยวเราไปเฮ็ดนำกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องพริกยายดาว จะเหลืองขมิ้นจักหน่อยนะจ๊ะเนาะไปหมกก็สิพอดีแล้วจ้ะพี่น้องนี่เราเฮ็ดนำกันเลยนะจ๊ะเนาะ เอาปลาซิวใส่ลงไปเลยจ้า โอ้ยเดี๋ยวนะพี่น้อง จ้ะ ก็สิใส่พริกลงไปเลยจ้า ผงชูรสค่ะ เกลือนะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นะคะ เราก็สิคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เรายายดาวสิคลุกแล้วก็สิเอาผักลงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ คลุกแล้วจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะหน้าตามันเนาะยายดาวก็สิใส่ต้นหอมลงจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะต้นหอมนะคะ ผักอีตูน้ำจ้าเดี๋ยวเราสิคลุกเข้าเราก็สิไปห่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปหมกแล้วก็สิไปย่างไฟจ้ะ ให้เราเข้ามันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็สิพากัน ห่อหมกจ้ะบัดนี้อ่ะ นี่เด้อจ้ะยายดาวก็ใส่ใบตองแล้วทุกคน แล้วก็สิหมกให้พี่น้องเบิ่งเนาะหมกเรียบร้อยแล้วเราก็สิไปปิ้งกันจ้ะบัดนี้ ปลาซิวจ้า ขมิ้น นี่นะจ้ะพี่น้องยายดาวหมกเรียบร้อยละไปแล้วจ้ะไปปิ้งนำกันเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้เราก็ย่างกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิสุกแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวสุกยายดาวสิใส่จานให้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ มืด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  สุกเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า พี่น้องตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้านี่จ้าหน้าตาเนาะก็จะประมาณนี้จ้า แซ่บๆนำกัน พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายดาวคนบ้านๆนำเนาะจ้าเนาะพี่น้องลาไปก่อนจ้า